ไม่ต้องาย่ากเขาจะขาย่าได้ดูขาย่างหันหน้าไปตรงน้สากระเป๋ากมาก่อนหมดูดไหหันหน้าไปตรงจะเข้าหน้าก่อนสวยมากเนียรุนนะลกเ่าเป็นขยเปล่าลองรถแบล็กเ่าเป็นมีการนอลี่ถอยหลังารนอลี่ถอยหลังที่ตู่้าหัวล้อเลยขนาดนี้จะโดนหรอ ห้อยแล้วลูกนี้มันแบบจริงอ่ะทุบ้านนี่ฉันถ่ายได้แค่เพียงตัวอุ๊ยท่าไหร่ท่า้ ถ้ถ่ายดูเราจะซ้อนนกันนะสุและถ้าถ่ายบางดีจะเป๊ะขนาดนั้นตอนสามผิดกฎหมายแน่ๆตอนสุดท้ายถ่ายครับสรุปตะคิวกินขาพับตรงนี้เดินกลับโรงพยาบาลเลยนะขาออกมาจากไหนเหรอของแม่เฮ้งยืนอดีเอ้ามารอแล้วเหรอรอตอนนี้อ่ะไม่ใช่

แบบอไก็ปออายหให้ออกออทไมวันนี้ออกมคุยมาแข็เย็นชคุยาดลงสายาดุดออแบบ้วแหละแม่ายเดี๋ยวแนททปากเหมือนพี่บอว่าสวยอะที่แบบอว่าสวยอะเอาน้ เดี๋ยวยอม้ห้ยอมค่ะน่งเขมปันตอยมันรังกมันาเกิมันตึงที่้ดีค่ะ่อโอยคนอื่นไม่กล้าเข้าเลยอ่ะพี่อย่าเพิ่งิดยเยหน้าเหม้า่ายได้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 ะไรเนี่ยวิทเลยมา มนอุ้แตันที่มนรอ่ะใช่ที่นี่มีซอมีใบยี่แต่ตอนแลร้องนอนอ๋อไปทญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ๋อโ้ห้ตอนนั้นแล้วนีีโนานไปกันที่ไหนนีค่ะู่น เดี๋ยวเน็ตอุบก็ได้มีท่าบินด้วยไม่ดุันพรไ่ท่าเหมือนรอรับ่างนี้นนี่ตู่พี่ตู่คหอยคีค่ะยิ่มนใหญ่ใหญ่ยเลก็ไมา

เดี๋ยวอคืมอะม่วงคืออะไรมะม่วงคือแมงโก้เอาอันนี้เอาเอนะกินกับกลวยกินกับกล้วยกน้นกินกับมะนล้วกกล้วยได้มอ่ะได้มะม่วงคืออะไรมะม่วงคือแมงโก้คือต้องอินเตอร์ต้องพูดภาษาอังกฤษ วินิสสยามขยาไกลไหมไไกลสชสั่วโมงชั่วโมงไปแล้วเต้งเต้งเต้งเลนคาลนคาเล่น